แบตเตอรี่ยาวนานถึง 60 วัน เปลี่ยน watchface ได้ถึง 250 แบบ กันน้ำระดับ IP67 รองรับภาษาไทยแบบเต็มรูปแบบ ไม่ว่าจะเป็น Line Instagram Facebook หรือข้อความต่างๆ และที่สำคัญราคาหลักร้อยเท่านั้น แล้วเพื่อนๆล่ะครับ จะรออะไรกันอีก havit m9006 สุดยอด havit m9006 จะมีด้วยกัน 2 สีนะครับ สีชมพูและสีดำ havit m9006 ตัวนี้นะครับ เป็นนาฬิกา smartwatch นะครับ ที่มีฟังก์ชันค่อนข้างจะหลากหลายมากๆเลยนะครับเพื่อนๆ ส่วนตรงนี้เนี่ยจะเป็นลักษณะกล่องแพ็กเกจนะครับทำออกมาได้ดูพรีเมียมมากๆเลยนะครับ สำหรับอุปกรณ์ภายในกล่องนะครับ ก็จะมีใบรับประกันของ havit มาให้เลยนะครับ แล้วก็จะเป็นคู่มือภาษาอังกฤษ และก็จะมีตัวฟิล์มกันรอยมาให้เราด้วยนะครับเพื่อนๆ และตรงนี้ก็เป็นที่ชาร์จแบบแม่เหล็กนะครับ จะสังเกตว่าตัวนาฬิกา smartwatch ของ havit นะครับค่อนข้างบางมากๆนะครับ บางเพียงแค่ 9.3 มิลเท่านั้น แล้วก็ยังสามารถถอดสายนาฬิกาเปลี่ยนได้อีกต่างหากนะครับ นี่นะครับ ตรงนี้ตรงล็อกจะมียี่ห้อ havit ติดไว้อยู่ เดี๋ยวผมจะแสดงลักษณะของเวลาเราชาร์จให้ดูนะครับเพื่อนๆ เนี่ยพอวางปุ๊บนะครับ ตรงนี้จะเป็นแม่เหล็กดูดติดเลยนะครับ เนี่ยเดี๋ยวลองเขย่าดูนะครับว่ามันจะหลุดง่ายหรือเปล่า นี่ฮะ เห็นไหมครับ มันหลุดยากมากเลยนะครับ สำหรับ smartwatch havit ตัวนี้นะครับ บอกเพื่อนๆได้เลยครับว่าแบตเตอรี่เนี่ยสามารถอยู่ได้นานถึง 60-70 วันเลยนะครับ ตรงนี้ผมได้ทดสอบโดยการที่ชาร์จ 100% นะครับ แล้วก็วางไว้ประมาณสักเดือนกว่าๆนะครับ แบตเตอรี่เพิ่งลดมา 50 กว่าเปอร์เซ็นต์เท่านั้นเองนะครับเพื่อนๆ แล้วก็การใช้งานเนี่ยค่อนข้างจะง่ายมากๆนะครับ เพียงปัดไปด้านซ้ายและปัดขึ้นปัดลงเนี่ยก็สามารถใช้งานฟังก์ชันต่างๆได้เลยนะครับ และบอกเพื่อนๆได้เลยครับว่าตัว havit เนี่ยมีทัชสกรีนที่ลื่นไหลมากๆนะครับ ส่วนในเรื่องของการรับข้อความนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Facebook Line Instagram หรือข้อความต่างๆเนี่ยสามารถรองรับภาษาไทยได้สมบูรณ์แบบมากๆเลยครับเพื่อนๆ สำหรับในโหมดสุขภาพนะครับ ก็ยังมีฟังก์ชันการใช้งานเนี่ยมากมายเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการวัดคุณภาพการนอนนะครับ หรือในส่วนของการวัดความดันโลหิตนะครับ ตรงนี้ต้องบอกเพื่อนๆก่อนนะครับว่าการวัดความดันโลหิตเนี่ยอุปกรณ์ตัวนี้ไม่ใช่เครื่องมือการแพทย์นะครับ ไม่สามารถใช้อ้างอิงได้นะครับ แล้วก็ยังมีในส่วนของการวัดชีพจรเนี่ยที่ค่อนข้างจะทำได้ดีมากๆด้วยนะครับ ตรงนี้ สำหรับในโหมดสุขภาพนะครับ สุดท้ายก็จะเป็นการวัดออกซิเจนในเลือดนะครับ ตรงนี้ก็มีมาให้ด้วยนะครับเพื่อนๆ ต่อไปก็มาดูในโหมดของการออกกำลังกายกันบ้างนะครับ ก็จะมีการเดิน การวิ่ง การปั่นจักรยาน การกระโดด แบดมินตัน บาสเกตบอล แล้วก็ฟุตบอลนะครับ ในส่วนต่อไปก็จะเป็นการเช็คสภาพอากาศนะครับ ตรงนี้นะครับ ลองเชื่อมต่อตัวนาฬิกากับแอปผ่านมือถือก่อนนะครับ แล้วโหมดต่อไปจะเป็นเรื่องของเพลง ตัวนี้เป็นรีโมทควบคุมเพลงนะครับ ส่วนของความสว่างเนี่ยเราสามารถปรับความสว่างได้ตามที่เราต้องการเลยนะครับ ส่วนตรงนี้จะเป็นกล้องนะครับ ตรงนี้ต้องเชื่อมต่อนาฬิกากับแอปผ่านมือถือก่อนนะครับ ถึงจะควบคุมรีโมทกล้องได้นะครับ สำหรับนาฬิกาจับเวลาก็มีมาให้นะครับ สำหรับฟังก์ชันไฟฉายก็มีมาให้นะครับ เผื่อฉุกเฉินตรงนี้ก็สามารถช่วยได้ระดับหนึ่งเลยนะครับ ต่อไปก็จะเป็นโหมดเพิ่มเติมนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นเบ็ดเตล็ดต่างๆนะครับ ตรงนี้จะเป็นการเปลี่ยน watchface ผมบอกเพื่อนๆได้เลยครับว่าตัว havit ตัวนี้ครับสามารถเปลี่ยน watchface ได้ถึง 250 แบบเลยนะครับเพื่อนๆ โดยที่เพื่อนๆไม่ต้องลงแอปเพิ่มเติมจากที่ไหนเลยนะครับ ตัวนี้สามารถเปลี่ยนได้ในตัวแอปของตัวเองเนี่ยบอกเลยว่าสุดยอดมากๆเลยนะครับ โหมดต่อไปก็จะเป็นการปิดเครื่องนะครับ ตรงนี้นะครับ ถ้าเรากดเครื่องหมายถูกเนี่ย เครื่องจะถูกปิดทันทีนะครับ ต่อไปก็จะเป็นการเริ่มต้นใหม่ หากเครื่องมีปัญหาเนี่ย ก็ให้รีเซ็ตค่าตรงนี้นะครับ เดี๋ยวผมปิดเครื่องดูนะครับ กดถูกนะครับ เครื่องถูกปิดนะครับ แต่เราต้องการเปิดใหม่นะครับ เพียงแค่กดปุ่มค้างไว้นะครับ สักครู่หนึ่งโลโก้ havit ก็จะขึ้นมานะครับ ผมบอกเพื่อนๆได้เลยครับว่านาฬิกา havit ตัวนี้แบตทนมากๆเลยนะครับ 60-70 วันในสบายๆเลยนะครับ ในโหมด Standby นะครับ ส่วนในโหมดการใช้งานเนี่ยก็แล้วแต่การใช้งานนะครับ แต่ว่าอย่างน้อยๆเนี่ยมีแน่นอน 30 วันเนี่ยถึงแน่ๆเลยนะครับ ต่อไปเราไปดูในโหมดของการใช้งานภายในแอปกันครับ ให้ดาวน์โหลดแอปที่ชื่อ DAOFit นะครับ พอหลังจากเข้ามาเสร็จแล้วนะครับ ก็ให้เลือกอุปกรณ์นะครับ เป็นชื่อรุ่นนี้นะครับ นี่นะครับ ภายในเนี่ยก็จะมีโหมดสุขภาพเนี่ย ข้อมูลต่างๆเนี่ยที่เก็บไว้ภายในแอปมากมายเลยนะครับเพื่อนๆสำหรับการตั้งค่าอื่นๆนะครับ ตรงนี้นะครับ มีการตั้งค่าเนี่ยให้เราเลือกตั้งค่าตามความเหมาะสมของตัวเราเลยนะครับ ว่าอยากให้เป็นแบบไหนลักษณะใดเนี่ยเลือกตั้งค่าได้เลยนะครับ ส่วนตรงนี้นะครับผมจะพาไปดูว่าเวลาเราเปลี่ยน watchface เนี่ยมันสามารถเปลี่ยนได้อย่างไรนะครับเพื่อนๆ โดยปกติแล้วเนี่ยในตัวนาฬิกาเราเองเนี่ยสามารถเลือกเปลี่ยน watchface ได้เนี่ยอยู่ที่ 3 หน้าปัดนะครับ แต่พอเราเข้ามาในแอปเนี่ยจะมีตัว watchface ให้เราเลือกเปลี่ยนถึง 250 แบบเลยนะครับเพื่อนๆ ถ้าชอบแบบไหนก็กดดาวน์โหลดติดตั้งได้เลยทันทีนะ havit m9006 ตัวนี้นะครับ มีราคาเพียงแค่หลักร้อยเท่านั้นนะครับสำหรับเพื่อนๆท่านไหนเนี่ยที่สนใจนะครับ ก็ผมจะให้ข้อมูลในการสั่งซื้อเนี่ยด้านล่างของวิดีโอชุดนี้ได้เลยนะครับ เผื่อเพื่อนๆอาจจะได้โปรโมชั่นดีๆจากร้านที่จำหน่ายนะครับ
สำหรับวันนี้ขอบคุณมากๆนะครับสำหรับการชมหากผิดพลาดประการใดผมต้องขออภัยไว้ที่นี่ด้วยครับอย่าลืมฝากกดติดตามกด subscribe ช่อง Multibox เป็นกำลังใจให้ผมในทำงานเล็กๆของผมด้วยครับวันนี้ขอบคุณมากๆครับสวัสดีครับ